นคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาอยู่กับเสี่ยลบแต่วันนี้ไม่ได้มากับ Ford หกสี่ศูนย์รถซื้อแกงของแกนะทุกคนวันนี้มากับเจ้าคูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส กันนี้นะทุกคนนี่ตะลุกปุกทั้งคนทั้งรถเลยนะทุกคนดำผุดดำว่ายมา วันนี้จากการที่สังเกตการก็คือน่าจะมาไถล้มหญ้าในร่องอ้อยนะทุกคนนี่อ้อยนี่ก็สูงแล้วก็ เอ่อปกติแล้วก็จะมีแต่ไร่ลมเหนือนะทุกคนที่มีฟอร์ดยกสูงนั่นก็ไว้จัดการกับแปลงอ้อยที่อ้อยสูงแบบนี้ แต่ว่าไร่อื่นอย่างไร่บุญสนองนี่ก็จะมีเจ้าคูโบต้าคันเล็กๆน่ารักกับปุกลูกคันนี้นะทุกคนคันนี้รู้สึกว่าจะแค่ยี่สิบเจ็ดแรงม้านะทุกคนนะสามกระบอกสูบวันนี้ก็มากับผานสี่นะทุกคนนะนี่โหน่ารักดีจริงเลยนะทุกคนมาไถก็แต่ว่ามัน
มั้ง
มีใบอ้อยก็ปกคลุมอยู่หนานะทุกคนนะหญ้าก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ก็เออแกก็ไถของแก ไปขูดขูดขีดขีดของแกไปอย่างนี้นะทุกคนนะ เพราะว่ามันเล็กไงมันก็จะไถ ใบอ้อยลงไปไม่ได้นะทุกคนนะเออแต่ตรงไหนที่เป็นหญ้าแกก็พอจะล้มของแกไปนั่นแหละเออแกก็บริหารจัดการในแบบของแกนะทุกคนตามสไตล์เสี่ยลบเหมือนกับคนเท่ากันเลยนะทุกคนเออก็น่ารักดีนะ
งานนี้รถ
อืมคล้ายๆรถไฟฟ้าไหมนะทุกคนคล้ายๆรถไฟฟ้าเท่ากันเลยเนาะเออเดี๋ยวค่ายคูโบต้าเขาจะว่าเราไปบูลลี่ของเขาหรือเปล่านะทุกคนเออแต่เราก็ว่ามันน่ารักดีนะทุกคนรุ่นทำงานเสร็จจอดแวะซื้อกับข้าวได้เลยนะทุกคนจอดไม่เกะกะใครนะรุ่นนี้เล็กกระปุกลุกดีวันนี้ก็แดดกำลังร้อนพอดีท้องฟ้าก็สดใสนะทุกคนเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ทำงาน วัน